ครับ สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับ วันนี้นะครับ เรามาที่อู่ช่างเตี้ยนะครับ เพราะเป็นเดือนแล้วครับที่ไม่ค่อยได้มานะครับ เราก็จะมาดูเจ้า NPR นะครับว่าช่างเตี้ยเขาทำสีหัวแล้วหรือยัง เพราะเป็นเดือนแล้วครับ ที่ผมไม่ได้มาอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปอาจจะสั่นหน่อยเนาะก็เดินเข้าไปครับ ก็โอ้มีรถโม้ปูนเข้ามาคนมาหาช่างเตี้ยเอาท่อมาให้ช่างเตี้ยเชื่อมแล้ว <laughs> เอาสวัสดีครับช่างเตี้ย
ทำไร เป่างองอไป นั่นจะส่ง
นี่ครับช่างเตี้ยกำลังทำฝาท้าย
ไปนิดเดียว มาขนาดนี้หรือมาทะลุนี่เลย ไม่ไม่ ลองทาบกันดูมาเยอะไหม
ช่างเตี้ยกำลังเจรจาอยู่ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผมพ่นตรงนี้แป๊บนึง
เดี๋ยวเราไปถ่ายเจ้า NPR กันดีกว่า โอ้ช่าง
ครับ
ไปไกลนะเนี่ยนะเอาสีกระป๋องมาพ่นนี่มันคือไหมนี่
โอ้สียี่ห้ออย่างนี้มาดู
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปทั่วโลกนะนี่นะ
เนี่ย ดูดูดู
โอ้
เราเคลือบเงาอีกรอบหนึ่งได้เหมือนกันครับ
คือคือ อ๋อเคลือบเงาใช่ไหม
เอ๊
อ๋อ
เคลือบแลกเกอร์อีกรอ่บหนึ่ง
นี เนี่ยไปทั่วโลกเลยเนี่ยฝรั่งเห็นเลยไม่กอดเลยแหละคนไทยเอาสีกระป๋องมาพ่น <laughs> เอฝาท้ายหกล้อก็เสร็จแล้วฝาท้ายเอออ่ะเดี๋ยวเราไปดูเจ้า NPR กันนะครับ ก็อาจจะมืดหน่อยเนาะเพราะมันอยู่ในร่ม โอ้ช่างเขาพ่นสีหัวเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ใส่กระจกข้างกะกะคัดซีข้างล่างแล้วก็ถังครับ นี่เหลือแค่นี้งาน ก็จบแล้ว รถเจ้า NPR เป็นเดือนแล้วที่ไม่ได้มา โอ้โห เงาวับ เดี๋ยวเอาไปล้างก็คือว่าโอแล้วครับ นี่ นี่ครับ ตอนที่เรามาดูวันนั้นก็ยังไม่ได้พ่นสีหัวนะ อันนี้ก็พ่นสีแล้ว เคลือบเงาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูสิครับเงาวับเลยเห็นเงาผมอยู่ในนั้นเลย อ๋อ ช่างเขาก็เริ่มที่จะ ใช้อุปกรณ์ ใส่สายดำ เพื่อจะทำการยกดำแล้วก็พ่นสีข้างล่าง ดูสิครับ แจ๋ว
มือเป็นอะไร ฮะ หัวน่ะ แม่แถวเหอะมัน อ้าว
สวยงามเลยครับเจ้า NPR
โดนกัด
หวังว่าคลิปนี้เจ้าของ คงจะ ได้ดูแล้วก็ จะมาดูตัวจริงหรือเปล่านี่ เจ้าของนี่ เจ้าของเคยมาไหมช่างเตี้ย
มีมารอรอเอาเสร็จทีเดียว
ฮะ เขาให้เสร็จทีเดียวเลย
ไม่เคยมา
โอ้ นี่ครับเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใส่ดำแล้วเขาใส่สายแล้วนะครับ นี่สาย
เอาเอาเล็กนั่นมาให้หน่อย
มุดสายนะครับ
เอางัดให้หน่อย
กับเพลาก็ไปดัดแปลงมาแล้ว อยู่ฝั่งโน้นนะครับ เขาจะยกดำแล้วก็พ่นสีข้างล่าง แล้วก็เชื่อมข้างล่างนะครับ นี่ แล้วใครจะขึ้นเหยียบให้นี่
ลืมเลย
สวยแล้วเจ้า NPR คันนี้
พี่
นี่ครับ
เอาเอานี่งัดงัดงัดใส่กระทะนี่ก็ได้ ได้ เอออย่างงี้ก็ได้
อ่าสวยแล้ว ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็คือว่าจบนะครับ แบบไหนเนี่ยดัดบอก
จะลองดู จะมาไหม
นี่ครับเราไม่มีเครื่องมือเราก็ต้องใช้แก๊สรนแล้วก็ดัดแบบนี้นะครับ ดัดท่อครับนี่ครับความฉลาดของช่างเตี้ยนะครับ โอ้ ช่างเตี้ยดัดแปลง นี่เอาไปจุ่มน้ำแล้วก็เอามาเป่าอีก โอ้ นี่ครับ เป่าให้มันร้อนมันละลายแล้วเราก็ดัด ถ้าไปร้านเขาก็ต้องเสียหลายตังค์เนาะไปร้านนี่ <laughs> เขาดัดแป๊บเดียวเขาเอาแล้วร้อยหนึ่ง มานี้ช่างเตี้ยเอาแก๊สเป่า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 ก็ได้เหมือนกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม